เรามาถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะมีลงไปอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็น
ไปตังเฮาปลาพุ่มเฮาย่างทางเขาเรื่อย
นี่ค่ะ คนเขาถ่ายรูป ถ้ามีน้ำตกลงก็จะตกตรงนี้เนี่ย น้ำตกเหวนรก ยังมีลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลงไปข้างล่างหาน้ำเลยก็มีนะคะ ตรงเนี้ยเราก็อยู่แค่นี้ ให้ดู เดินลงมา เราก็มาพักผ่อน เนี่ยถ้ามันมีน้ำมันก็จะไหลลงอย่างนี้ เนี่ย ถ้าเรามาหน้าน้ำอ่ะ ก็จะไหลลง ธรรมชาติของเขาใหญ่ ตอนนี้เรามาหน้าแล้งไม่มีน้ำ แต่ถ้าถ้าเรานั่งเรือเข้ามาทางเขื่อนนะ มันก็จะเข้ามาถึงนะ ถ้ามีน้ำมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ดูนะคะ ถ้ามีน้ำตกมันจะนี่ นี่ทางขึ้นค่ะ ดูนะคะ ดูทางขึ้นมันก็จะขึ้นไป เอาถือกล้องถ่ายให้ฉันจากบาทเนี่ย เดี๋ยว ที่นี่เหวนรกนะคะ เราพามาเที่ยวกลางธรรมชาติของเขาใหญ่ค่ะ เป็นน้ำตกเหวนรกเป็นที่ที่ช้างตกใช่ไหม ตรงเนี้ยช้างเคยตกเป็นครอบครัวนะคะ เรามีโอกาสมาเราก็เลยพามาเที่ยว ดูค่ะ ทางนู้นแต่วันนี้ไม่มีน้ำบังเอิญไม่มีน้ำก็เลยจะได้เห็นแค่นี้ วิวตามธรรมชาติของที่นี่ค่ะ ธรรมชาติของเขาใหญ่ โน่นสอง ถือให้หน่อย จะเดินขึ้นบันได คือบันไดเราขึ้นมา เนี่ย จะขึ้นตามมา เราไม่ขึ้นไวนะคะ เราขึ้นช้าๆ ถ้าขึ้นไว